สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องปลาน้อยนะคะ Channel วันนี้นะคะ วันนี้น้องปลาจะพามาดูนะคะ การดูแลสวนทุเรียนอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือการฉีดยาทุเรียนนะคะ การฉีดยาทุเรียนนี่เราจะจำเป็นมากในการดูแล ทุเรียนให้เติบโตขึ้นมาได้นะคะ เราก็จะต้องดูแลหลายด้านมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฉีดยานะคะ ใส่ปุ๋ย หรือว่าอื่นๆนะคะ ในสวนทุเรียนเราต้องทำกว่าจะได้ผลผลิตมันก็ไม่ง่ายนะคะ เราก็ต้องช่วยดูแลมันด้วยถึงมันจะได้ผลผลิตให้ผลผลิตกับเรานะคะ อันนี้เป็นการฉีดยานะคะ สวนทุเรียนนะคะ ถ้าต้นยังไม่ไม่ใหญ่มากนะคะ ก็อาจจะเป็นถังฉีดที่แบบสะพายนะคะ อันนี้ต้นเริ่มโตแล้วฉีดไม่ค่อยถึงเราก็จะเปลี่ยนเป็นที่ฉีดแบบนี้นะคะ เราก็จะมีที่คนนะคะ ยาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องแบบที่เห็นนะคะ